ไหนดูสิ เธอในอีกมิติหนึ่งอะทำอะไรลงไป
ไม่ได้ทำอะไรลงไปสักหน่อยนะ
ไหนนะเลคเวียมใช่ไหมเลคเวียม
แต่ว่าหนูน่าเป็นแค่คนน่ารักคนหนึ่งเท่านั้นแหละนะจะบอกให้
เอะเอะเอะ
ไม่ เป็นคนที่ไม่มีความผิดแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ
เหรอคะ เธอทำใส่ใครไปบ้างวะเนี่ย
เปล่านะไม่ได้ทำใส่ใครฉันตัวของฉันอะไม่มีความทรงจำเลยหรอกค่ะ เอ๊ะว่าแต่วันนี้รายการ Girl Planet มาตอนกี่โมงนะ เอ๊ะจะทุ่มหนึ่งหรือยังนะอุ้ยทุ่มหนึ่งแล้วตายแล้วต้องรีบแล้วล่ะเพราะแต่รายการมาแล้วลิงไม่ได้ดู
ก็ไม่ต้องดูค่ะ ทำงานไปค่ะ
ตามันมีอะไรดีๆกว่านั้นด้วยล่ะจะบอกให้
อ้าว นั่นไง
เลเคียนน่ะที่แบบว่าเธอต้องลองดูไปอีกเรื่อยๆจังหวะ
ถึงเวลาแล้วสินะ
นาทีที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูสินี่แหละแล้วตรงนี้แหละของดี Happy Birthday นะจ๊ะ
เปล่าเปล่าเปล่า โอ้โอ้ย
baby
ใครเป็นเบบี้ของเธอฮะ
baby
เดี๋ยวนะนี่เมื่อกี้จุบเลยเหรอ
ฟังนี่เลเควียมหนึ่งว่าไงเลเควียมสองนายช่วยลงไปดูให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะได้สินาย แล้วแป๊บนึงนะเพื่อน
เธอรู้สึกแปลกๆกับสิ่งที่เธอทำลงไปมะ
ฉันไม่ได้เป็นคนทำเลเควียมต่างหาก
เห็นอะไรบ้างเพื่อน ไอเด็กคนนี้ <laughs> คิมโม่คิมโม่
ไม่
อ่ะเธอว่าพลทหารเธอคิมโม่นะใช่ไหมคิมโม่
ใช่ฉันนะ ใช่
คิมโม่โอ้ยนะโฮก็โซคิมโม่
ใช่ไหม คือว่าจะได้เนาะ
คิโมคุณนายโว้ยไม่ใช่คิมโม่นะ
ไม่ใช่คนว่าคุณนายคนคิดว่าคุณนายโไม่ใช่คนที่ว่า
คิมโม่ คิมโม่
no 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 no
คิมโม่
เฮลิน่าเฮลิน่า no คิโม
เอ็กเธอน่ะคิมโม่เธอคิมโม่
no say no no forward
เฮ้ย
no คิโม
พูดเลยวะ